Smart Life Technology ผู้นำด้านระบบ Cloud ไอ พี บี เอ็กซ์ และ Call Center การันตีด้วยรางวัล ที เซ็ก Titanium Partner ต่อเนื่อง แปด ปีซ้อน มั่นใจในทีมงานมืออาชีพ และบริการที่คุณเชื่อถือได้
สวัสดีครับ ในโลกธุรกิจทุกวันนี้เนี่ย การสื่อสารมันคือหัวใจสำคัญเลยนะครับ ลองจินตนาการถึงระบบโทรศัพท์ที่ไม่ใช่แค่เอาไว้รับสาย แต่สามารถเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปได้แบบทั้งระบบเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับการอัปเดตครั้งใหญ่ล่าสุดจาก 3CX ในเวอร์ชันยี่สิบ update 8 ที่ต้องบอกเลยว่ามันคือการพลิกโฉมระบบสื่อสารของธุรกิจอย่างแท้จริงครับ เอาละครับ มาเริ่มกันด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าระบบโทรศัพท์ของเรา มันคิดเองได้ ฟังดูเหมือนเรื่องในหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว เพราะนี่แหละครับ คือแกนหลักของสิ่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้ นั่นก็คือพลังของ เอ ไอ ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกการสื่อสารของเราไปตลอดกาล สำหรับวันนี้เราจะไปดูกันทีละสเต็ปเลยนะครับ เริ่มจากการทำความรู้จักกับทีมงาน เอ ไอ ชุดใหม่ ที่ต้องบอกว่าความสามารถนี่ไม่ธรรมดาเลย จากนั้นไปดูกันต่อว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพและความเป็นส่วนตัวได้ยังไง แล้วสิ่งเหล่านี้มันส่งผลดีต่อธุรกิจจริง ๆ ในแง่ไหนบ้าง ก่อนจะไปถึงคำตอบของคำถามที่สำคัญที่สุด ว่าแล้วใครล่ะที่จะมาช่วยนำองค์กรไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย กับการเปิดตัวทีมงาน เอ ไอ ยุคใหม่ ที่เขาเรียกว่า Agentic เอ ไอ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด เป็นไฮไลท์เด็ดของการอัปเดตครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับ แล้ว Agentic เอ ไอ มันคืออะไร พูดกันง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือระบบ เอ ไอ ที่ฉลาดพอที่จะทำงานแทนพนักงานที่เป็นคนได้เลย คือมันสามารถคิด วิเคราะห์ แล้วก็ใช้เครื่องมือต่างๆ ในการโต้ตอบ หรือแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยตัวเองเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นคำพูดจากคุณนิโคลัสของ 3CX ที่อธิบายภาพได้ชัดเจนมาก ๆ ครับ เขาบอกว่างานที่เมื่อก่อนต้องใช้พนักงานที่เป็นคนทำ ตอนนี้เราสามารถแบ่งเบาภาระตรงนั้นไปให้ เอ ไอ Agent จัดการแทนได้แล้ว นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของการบริหารจัดการงานในองค์กรเลย แล้วเจ้า เอ ไอ Agent นี่มันทำอะไรได้บ้าง โห ลองนึกภาพตามนะครับ มันเป็นได้ทั้งยามเฝ้าประตู คอยตรวจจับสแปม หรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม เป็นล่ามส่วนตัวที่สลับภาษาได้มากกว่า ห้าสิบ ภาษาแบบเรียลไทม์ แล้วก็ยังเป็นเหมือนผู้ช่วยสุดฉลาด ที่คอยค้นข้อมูลในคลังความรู้ของบริษัทให้ หรือแม้กระทั่งเช็คให้ว่าเพื่อนร่วมงานว่างรับสายไหมก่อนที่จะโอนไป ที่สำคัญคือทั้งหมดนี้เราปรับแต่งให้เข้ากับธุรกิจของเราได้แบบเต็มที่เลยครับ เอาละครับ นอกจากเรื่อง เอ ไอ สุดล้ำแล้วเนี่ย ในส่วนถัดไป เราจะมาดูกันว่า 3CX ยังจัดเต็มเรื่องความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวมาให้ด้วยยังไงบ้าง โดยเฉพาะฟีเจอร์ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของผู้บริหารโดยเฉพาะเลยครับ จุดที่น่าสนใจมากในสไลด์นี้คือการเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆ เลยค่ะ ระหว่างการถอดเสียงบทสนทนาบนคลาวด์กับแบบที่ติดตั้งในองค์กรเอง หรือที่เรียกว่า on-premise ประเด็นหลักเลยก็คือ ตัวเลือก on-premise เนี่ยมันทำให้องค์กรสามารถควบคุมข้อมูลได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะข้อมูลการโทรที่ละเอียดอ่อนทั้งหมด จะถูกเก็บและประมวลผลอยู่ภายในเครือข่ายของเราเอง ไม่ต้องส่งออกไปข้างนอก ซึ่งมันจำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับธุรกิจที่เน้นเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลสูงสุด อย่างเช่น โรงพยาบาลหรือสถาบันการเงิน และนี่คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ต้องบอกว่าออกแบบมาได้ฉลาดสุดๆ เลยครับ นั่นก็คือ BOSS Secretary หรือฟีเจอร์เจ้านายเลขา ที่เปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันดิจิทัลให้กับผู้บริหารเลย ช่วยปกป้องเวลาอันมีค่า และความเป็นส่วนตัวของคนสำคัญในองค์กร แล้วมันทำงานยังไง ง่ายมากๆเลยครับ พอผู้ดูแลระบบเปิดใช้ฟีเจอร์นี้ให้ผู้บริหารปุ๊บ ทุกสายที่โทรเข้ามา จะถูกส่งไปที่ผู้ช่วยส่วนตัวก่อนเลย ซึ่งผู้ช่วยคนนี้อาจจะเป็นคนจริง ๆ หรือเป็น เอ ไอ ก็ได้นะครับ เขาจะทำหน้าที่คัดกรองสาย พูดคุยเบื้องต้น แล้วโอนไปให้เฉพาะสายที่สำคัญจริง ๆ เท่านั้น แถมยังตั้งค่าพิเศษได้ด้วยว่า ถ้าเป็นเบอร์ของ วี ไอ พี ก็ให้ต่อสายตรงถึงผู้บริหารได้เลย ทีนี้พอเราเห็นฟีเจอร์เจ๋งๆ กันไปแล้ว เราลองมาดูกันในมุมธุรกิจบ้างดีกว่าครับ ว่าฟีเจอร์เหล่านี้มันสร้างคุณค่าและผลกระทบที่จับต้องได้ให้กับธุรกิจจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง ตัวเลข ห้าสิบ plus นี้มีความหมายมากกว่าที่คิดนะครับ นี่คือจำนวนภาษาที่ เอ ไอ สามารถสลับไปมา เพื่อช่วยในการสนทนาได้แบบสดๆ เลย มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่ากำแพงด้านภาษาจะหมดไป ธุรกิจสามารถขยายการสื่อสารออกไปได้ทั่วโลก อย่างไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียว กราฟนี้อธิบายภาพได้ชัดเจนมากเลยครับ เราจะเห็นว่า เอ ไอ จะเข้ามาช่วยจัดการงานทั่ว ๆ ไป ที่ต้องทำซ้ำๆ อย่างเช่น การกรองสแปม การโอนสาย หรือการตอบคำถามพื้นฐาน ในขณะที่พนักงานที่เป็นคนก็จะมีเวลามากขึ้น ไปโฟกัสกับงานที่สำคัญ และต้องใช้ทักษะสูงกว่า อย่างเช่น การดูแลลูกค้ารายใหญ่ หรือการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนครับ พอเราเห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีที่มันสุดยอดขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาปรับใช้ในองค์กรของเราได้ยังไง ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดล่ะ ประโยคนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เครื่องมือที่ทรงพลังย่อมต้องการผู้เชี่ยวชาญในการใช้งาน คือการมีเทคโนโลยีที่ดีเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่การจะติดตั้ง ปรับแต่งและใช้งานมันให้เข้ากับองค์กรของเราได้อย่างสมดุลแบบจริง ๆ นั้น ต้องอาศัยความรู้และความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยครับ และนี่ก็น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนกำลังคิดอยู่ในใจตอนนี้เลยใช่ไหมครับ ว่าแล้วใครล่ะ ที่จะสามารถเข้ามาเป็นที่ปรึกษา และนำพาธุรกิจของเราให้ผ่านช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครั้งนี้ไปได้ เราจะไว้ใจใครได้ และคำตอบก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ Smart Life Technology Partner ผู้เชี่ยวชาญด้าน ทรี ซี เอ็กซ์ ตัวจริง ที่จะเข้ามาช่วยให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญครับ Smart Life Technology พวกเขาไม่ใช่แค่ตัวแทนจำหน่ายธรรมดานะครับ แต่เป็นทีมผู้เชี่ยวชาญด้าน ซี เอ็กซ์ ที่เข้าใจตลาดในเอเชียอย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว แล้วทำไมต้องเป็น Smart Life Technology ลองดูโปรไฟล์ของพวกเขาสิครับ ประสบการณ์ที่สั่งสมมานานกว่า สิบเก้า ปี การันตีด้วยตำแหน่งพาร์ทเนอร์ระดับสูงสุดอย่าง Titanium Partner ของ สาม ซี เอ็กซ์ ถึง สอง ปีซ้อน แถมยังคว้ารางวัล Top Partner ในเอเชียมาแล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบ On-Premise ที่เน้นความปลอดภัย หรือระบบ Cloud P B X ที่ยืดหยุ่น พวกเขาก็เชี่ยวชาญทั้งสองแบบ และที่สำคัญคือมีผลงานความสำเร็จกับลูกค้าองค์กรชั้นนำทั่วเอเชียเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ จุดเด่นของที่นี่เลยก็คือบริการที่ครบวงจรมาก ๆ ครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกสุดคือการออกแบบระบบให้เหมาะสมกับแต่ละองค์กรโดยเฉพาะเลย ไปจนถึงการติดตั้งและตั้งค่าระบบอย่างมืออาชีพ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการดูแลและให้การสนับสนุนหลังการขาย เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าระบบจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลา และนี่คือสิ่งที่ตอกย้ำความเป็นผู้นำของพวกเขาได้ดีที่สุดครับ Number one Titanium Partner in Asia การเป็นพาร์ทเนอร์อันดับหนึ่งในเอเชีย มันคือเครื่องหมายที่พิสูจน์ถึงความเชี่ยวชาญ และความไว้วางใจที่ลูกค้าทั่วทั้งภูมิภาคมีให้กับ Smart Life Technology ครับ อนาคตของการสื่อสารมาถึงตรงหน้าแล้วครับ คำถามสุดท้ายก็คือ องค์กรของเราพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า และเลือกทางเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดแล้วหรือยัง การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้รออยู่ตรงหน้าแล้วครับ